ให้มันเว้นช่องไฟให้เท่าๆกัน ใช้สายตาแล้วก็มือ
อืม
มือตามไป
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ อันนี้โค้งนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะ
ค่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าจีบแบบย้วย
ย้วยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีรูดตรงนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ปิด
อืม
เหมือนเราตัดผ้าเป็น
มัดมัด
เป็นวงกลม
เออนง
อันนี้ อันเนี้ยมันจะเกิดจากการเราตัดผ้าแบบนี้
อืม
แล้วเราดึงเอาเส้นเนี้ยมาเย็บ
อือหือ อืม
เย็บเป็นเส้นตรง
อืม
แล้วตรงเนี้ยมันก็จะย้วยไปเป็นแบบนี้คือไม่มีรูตรงนี้
อืมอืม อืม
แต่อันเนี้ยจะมีรูด คือจะตัดผ้าเฉลียง ตัดคนละแบบกัน
เอาอย่างนั้นเดี๋ยววันหนึ่งต้องตัดจริงไปเลยพี่
ก็เอาเอาผ้าดิบก็ได้
อืม
มานั่งเย็บผ้ากัน
อันนี้คือจีบแบบ
จีบแบบรูด
ย้วย ย้วยกับลูด
ใช่ อันนี้ย้วย อันนี้รูด
อือฮึ
รูดระบาย
ค่ะ
ถ้ารูดระบายจะเริ่มจากอันนี้เลย เขย่าดินสอปลายก่อน
อือฮึ
วาด หนึ่ง สอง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  นะ ขึ้นไป ขึ้นไปหน่อย ขึ้นไป โค้งๆหน่อย ใช้ตวัด ตวัดเอา วาดรอยยับของผ้า
อืม นี่ยับ
อืม รอยรูด แล้วปิดตรงนี้ จะเห็นเป็นสามมิติ
อืม
อืม
แล้วก็อันสุดท้ายนี่คืออะไรอะพี่เหมือนผ้าม่าน
อันสุดท้ายคือ
เหมือน
สม็อกยาง เอ้ย ดึงยางยืด
ยางยืดอืม
ยางยืดเอวอะ
อืม
เวลาเราวาดยางยืดนะ เราล่างเส้นตรงเบาๆนะ ไม่ต้องหนัก
อืม
ล่างไปอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ล่างทีเดียวก็ได้
อืม
แล้วเราก็ เลขแปดชิดๆ
อืม
เลขแปดชิดๆอย่างเงี้ย เราใช้นิ้วชี้บังคับนะ ไม่ต้องไปทั้งมือนะ นิ้วชี้ตวัด ตวัด ตวัดตวัด
อืม
ใช้เวลานิดนึง แต่เวลาเรามาออกแบบแล้วนิดเดียว เราวาดตัวเดียวเล็กๆ แต่เวลาเราฝึกเราต้อง ใหญ่ๆเข้าไว้ เนี่ยเลขแปด ให้มันชิดๆกันนะ
อืม
เนี่ยชิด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  แล้วเรามาปิดปิดหัวปิดหัวยังยืด วาดอย่างนี้ เวลาผ้ามันรูดยังยืดมันจะเป็นหยักๆอย่างนี้แหละ หยักๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
รูดท้ายรูดบนปิดท้ายปิดบน นี่นะ อ่าอย่างยืดวาดเสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะวาดตัวภาพจะเหมือนอันนี้แหละ
อือฮึ
เหมือนกันเลย
ค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ตอนนี้มันกี่โมงแล้วนะพี่
หนึ่งสอง
ค่ะ
หนึ่งหนูต้องไปหาหลานกี่โมง
เดี๋ยวหนูคงต้องไปหาเพื่อนไปเลยอะถ้างั้นหลานคงไม่ทันแล้วแล้วเพื่อนหนูนัดเพื่อนห้าครึ่งคงไปหาหลาน
เอาเหรอกี่โมงล่ะ พี่ก็ออกห้าก็ได้ออกสี่ก็ได้
หนูไปออกหาหาหลานไม่ทันแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาตอนกลางคืน
อืม
อืม
อืมนี่นี่ ไปหาแถวไหนคะ
รัชดาไงคะพี่
อ๋อเพื่อนอะ เพื่อนก็อยู่แถวรัชดาอ๋อพารากอน
เพื่อนเพื่อนพารากอนค่ะ คือเดี๋ยวไปเจอเพื่อนก่อนอืม
นั่งรถไฟฟ้าไป
อ๋อก็คิดว่าอาจจะนั่งแท็กซี่อะค่ะพี่เพราะขี้เกียจขับหรือว่าไฟเออไฟฟ้ามันไปถึงเลยนี่
อ๋อ ถึงไปด้วยกันไหมไปไฟฟ้า
อืม เฮ้ยขอพักผ่อนนี่นะ
อันนี้นะ
เอออืม
เหมือนอันบนแต่ว่าเราใส่ขอบยางเข้าไป
ค่ะ
เราก็จะได้เป็นสม็อกยางยืด
ค่ะ
อันแต่เราจะ
อืม
ฝึกวาดตรงนี้เราเอาไปใช้อย่างอื่นได้เยอะอย่างสมมุติว่าแขนที่หนูวาดไม่เป็นใช่ไหมเป็นพวงใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้นะ
อืม เดี๋ยวต้องฝึกวาดค่ะ
แขนกุดอย่างนี้ใช่ไหม สมมุติว่าคออย่างนี้นะ ตีออกมา ตีออกมาแขนก็ แขนเราจะวาดแนว เดี๋ยวนะ
อุ้ยร่วง
ไม่เป็นไร วาดแนวอย่างนี้ก็ได้
อยากจะกลับไปเล่นกับหลานไง
อืม
อืมแต่ว่าเดี๋ยวไปตอนเย็นแล้วกันอ่ะ
แล้วก็ต้องกลับมานอนนี่เหรอ
อ๋อห้องนอนที่นั่นที่นั่นไปเลยอะค่ะใช่
นอนนู่นเลย ดึกแล้ว
อืม
เนี่ยรูดแขน
ไอตัดชุดบาร์บี้ชุดหนึ่งมันนานไหมอะพี่
ไม่นาน หนูจะลองเย็บเหรอ
ใช่ในอนาคตหลังจากที่ออกแบบ
หนูไปหาจักรที่บ้านที่บ้านหนูมีหรือเปล่า
มีจากเก่านะพี่
จักรโบราณจากหัวดำอ่ะ
อืมอืม
เออเอามาสิ
ค่ะ
ยี่ห้ออะไรซิงเกอร์
ใช่
นั่นแหละอย่าไปขายนะเก็บไว้
อืม
ก็หยอดน้ำมัน
อืม
หยอดน้ำมัน
ค่ะ
แต่หนู